ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันครัวคุณภีมนะคะ สายนิดนึงนะคะ ก็กลัวกล้องหล่นค่ะ ไม่คุ้มกันนะคะ6 โมงแล้วนะคะ ก็คือ7 โมงเช้าที่เมืองไทยนะคะ ก็ แม่เสือสาวออกลายมาเลย ออกลายให้เห็นใช่ไหมคะ เราจะมาเป็นแบบว่า วันนี้นะคะที่เรามีกุ้งอยู่เราจะมาทำอะไรทานนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกค่ะ ซื้อมาแล้วนะคะ1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อัน 5 อัน V shape ไหมคะ เข้ากับหน้าเลยค่ะ เห็นไหม โอ้โห หน้า V shape มาก อันไหนไม่ดีทิ้งค่ะ ปีใหม่ของใหม่ ผัวคนเดิม วันนี้จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ที่จริงเขาไม่ใช่ใช้ผักชีนะคะ แต่พี่พิมชอบพี่พิมจะใส่ ก็มีกุ้งเห็นไหมคะ ตัวใหญ่ไหมคะ ค่ะ ขึ้นช่าย รากผักชีนะคะ กระเทียม ต้นหอม ขิงนะคะ พี่พิมไม่ปอกเปลือกนะคะ เชิด หมูสามชั้น หรือพี่พิมใช้อีตัวเบคอนแทนนะคะ พริกไทย น้ำมันขาวเฮียอะไรวะลืมอีกแล้ว <laughs> ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมนะคะเหล้าจีนไม่มีขาดไม่ได้ก็คือวุ้นเส้นนางเอกของเรื่องนะคะ หรือกุ้งเลือกเอานะคะ จ้า ต่อไปนะจ๊ะ อย่าหล่นนะจ๊ะ เจวีนะก็นี่ค่ะ ก็เอารากผักชีนะคะ วางตรงก้นหม้อนะคะ ใครจะใช้กระทะแบนขิงไม่ใช่นะคะ กระเทียมวางลงไปนะต้องเอาเบคอนวางก่อนสิอีโง่เอ้ย ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยมันก็นั่นแหละพอๆกัน มากน้อยก็แล้วแต่นะคะแต่ดิฉันเน้นเบคอนค่ะ นานๆที่จะอ้าปากกินทีนะคะ แล้วก็นี่นะคะขิงนะคะ วางๆนะคะ ลงไปค่ะ ขิงมากขิงน้อย ดิฉันชอบความหอมของขิงค่ะ เจอกันค่ะ ความสวยงามเห็นไหมเก๋ไหมอย่าลืมเปิดไฟนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไฟก็เริ่มมานะจ๊ะตอนนี้ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เราไม่ต้องใช้กุ้งหมดนะคะ จะดูเวอร์เกินค่ะ ใช้สัก3 ตัวนะคะ อีก3 ตัวเก็บไว้พรุ่งนี้นะคะ แต่ก็วางกุ้งลงไปนะคะ เก๋ๆนะคะ เสียงอะไรอ่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ พี่พิมอาจจะใส่เนี่ยค่ะ พี่พิมจะใส่ต้นหอมผักชีข้างใต้นะคะ ก็แบบว่า แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ไปหยดน้ำนิดนึงก็ได้นะคะ อุ้ยหอมมากเลยค่ะ หอมเบคอน วุ้นเส้นโปะลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จ เราก็ปรุง โอ๊ย ลื่น ขิงพริกไทยใส่ข้างล่างก็ได้นะคะ เราก็จะเบาไฟนิดนึงนะคะ ราดลงไปบนเส้นอย่างนี้นะคะ น้ำมันหอย สีเริ่มแบบว่าทุกคนอยากเห็นใช่ไหมแต่พี่พิมพ์กลัวค่ะแอ่นกล้องมากเดี๋ยวมันจะหล่นนะคะอย่าเลยเนาะ ต่อไปเราก็ใช้ที่เราซื้อมาใหม่นี่นะคะล้างด้วยนะคะล้างนะคะแล้วก็ขยำเนี่ยค่ะเส้น เหมือนเป็นการคลุกมันนะคะ ดูหยิบโยงนะแล้วก็เนี่ยค่ะสลัด วุ้นเส้นอีกสักนิดนึงนั่นก็จะน่ารักนะคะจะได้เต็มหม้อ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เห็นไหมคะคลุกให้มันเข้ากัน ค่ะแล้วก็คลุมมันไว้ โอเคค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะหาฝาก่อนค่ะแม่ครัวเตรียมตัวมากวันนี้แม่ครัวไปแพรแว่นข้างนอกมาค่ะ ไปเริงร่าร่อนกับนี่ค่ะเราก็ปิดไว้สัก ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ สัก ชอบเลข 9 เลข 9 นาทีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะกลิ่นหอมแล้วค่ะ ชอบกินเบคอนนะคะ หย่อนลงไปค่ะ โอ้ยหีร้อน จ้าต่อไปนะคะง่ายๆค่ะ จะหมดแล้วค่ะก็ปิดแล้วก็ใส่ขึ้นช่าย ต้นหอมนะคะเอาลงไปวางไว้นะคะเยอะๆนะคะผัก นี่ค่ะเราปิดทิ้งไว้ สักแป๊บหนึ่งนะคะปิดไฟจะเสร็จเก็บกุ้งเก็บหอยเก็บอะไรเลยค่ะ เราจะต้องมาล้างมือค่ะ ค่ะก็เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะง่ายๆไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะคะแต่รสชาติแบบว่าหอมกลมกลุ่นหวานพริกทงพริกไทย ขิงนะคะ มาถึงช่วงชวนชิมนะคะทำไม่ยากค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะซอสที่สามีทำไว้นะคะเราก็จะราด อาจจะไม่ต้องราดเยอะนะคะอาจแบบว่าเอามากองไว้ข้างๆนะคะแบบว่า นี่ค่ะเอามาวางไว้มุมนี้แล้วกัน โอเค ต่อไปนะคะนี่ค่ะเครื่องข้างล่างนะคะอย่าทิ้งนะคะนี่ไม่ใช่เอาแต่วุ้นเส้นออกมานะคะ หมูมันๆอย่างเงี้ยค่ะเอามากินค่ะ นะคะเดี๋ยวค่อยจิ้มน้ำจิ้มแป๊บนึง ผักค่ะขึ้นช่าย ค่ะไม่ต้องมาวางข้างๆก่อน กับคนโอ้โห แล้วก็กุ้งอ่ะ วิกกี้ได้กลิ่นอะไรละสิลูกฮะดูสิดูกุ้งไม่ใช่เล็กๆนะจ๊ะ เห็นไหม ก็ตัด โอ้ยนั่น เห็นไหมคะไม่มีช่างเทคนิคจริงๆสไลด์ทำบ้าทำไม สไลด์อีก โอเค ลุ้นกันไปใช่ไหมคะกับครัวคุณภีมนะคะวันนี้นางจะมีอะไรเหตุการณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะเราก็เอาเปลือกออกมาแล้วนี่คือเนื้อค่ะ ถ้าเอามา6ตัวก็คงนี่ค่ะ อ้าปาก เบคอนแล้วก็ขิงเห็นไหม ใครจะใช้ขิงเป็นรสกลิ่นแต่ฉันกินค่ะ แต่วิธีที่อาริยาเขามาทำให้ทานตอนที่เขามาเที่ยวเขาทำอีกแบบนึงนะ Bye love you guys อาจจะไม่สวยค่ะแต่รสชาติรอด